เคนจิ เดลิเวอรี่สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ Hello everyone สวัสดีครับ น้องๆม.1 ทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาทำใบงานที่ 9.3 นะครับ ชื่อว่าใบงาน I am an only child ก็คือฉันเป็นลูกคนเดียว ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในชื่อเรื่องว่า Happy Family คือครอบครัวที่มีความสุขนั่นเองทีนี้ใบงานนี้ให้ทำอะไรครับ ใบงานนี้ก็คือ My Family ครอบครัวของฉันให้ทำอะไร Create and draw in the family tree chart ก็คือให้ create ให้คือวาดรูปออกแบบ Family tree ก็คือแผนภูมิครอบครัวนั่นเอง Then จากนั้น write the short family story below ก็คือจากนั้นให้เขียนเรื่องราวครอบครัว ว่ามีกี่คนมีใครบ้างนู่นนี่ยังไงตาม family tree ทีนี้พี่จะทำเป็นตัวอย่างนะครับพี่อาจจะวาดรูปวันนี้ วาดรูปด้วยความรวดเร็วอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าน้องๆจะทำงานไม่ทันนะจ๊ะทีนี้ family tree family tree คือแผนภูมิรูปภาพใช่ไหมก่อนอื่นเราควรจะแต่งเรื่องก่อน ทีนี้ถ้าน้องๆแต่งเรื่องเอาเป็นเรื่องของตัวเองนะครับ ก็จะดีนะครับจริงๆพี่อยากให้น้องๆเขียนเป็นเรื่องของตัวเอง เพราะว่าในนี้คือให้เขียนเป็นข้อมูลของตัวเองนะครับ เป็นครอบครัวของตัวน้องๆเอง ทีนี้พี่จะทำแบบนี้เป็น guideline นะครับ น้องๆสามารถเอาเป็นดูเป็นแบบอย่างก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้พี่จะเขียนเป็นครอบครัวของพี่เลยก่อนอื่นนะ เดี๋ยวขอนับก่อนว่าเรามีกี่คนนะในครอบครัว พี่ชาย brother sister me my father my mother โอเค five people โอเค ก่อนอื่นพี่ก็จะเขียนเนื้อเรื่องก่อน พี่ก็จะเขียนว่า My name is Kenji Delivery นี่คือชื่อและนามสกุลนะครับ My name is Kenji Delivery น้องๆ เปลี่ยนชื่อของตัวเองตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อตัวเองตรงนี้ ย้ำเปลี่ยนชื่อตัวเองตรงนี้ พี่จะเป็นทำ mark ให้แล้วกัน เปลี่ยนชื่อตัวเองตรงนี้ โอเค ต่อมาก็จะเขียนว่ามีครอบครัวอยู่ 5 คนก็คือ there are five people in my family. อันแรกเลย My father name Is my father name พ่อของฉันชื่อว่า สมศักดิ์ ช่องมีนิดเดียวนะครับ เราก็เขียนให้พอประมาณให้น้อยๆพอ My mother's name is แม่ของฉัน ชื่อว่า พรทิพย์ อย่าลืมนะครับ ชื่อของใครไม่ว่าจะใครขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ จากนั้น I have a little brother มีน้องชายคนเล็ก His name is Junior น้องชายคนเล็กชื่อว่า Junior นะครับ And I have a baby ยังมีน้องสาวคนเล็กเลย baby sister เล็กสุดท้อง Her name ใช้ her เพราะว่าเป็นผู้หญิงนะ Her name is ชื่อว่า Jenny I love my family เสร็จเรียบร้อย โอเค ทีนี้มาดูเลยว่าตรงไหนน้องๆอาจจะเปลี่ยนบ้าง จำนวนคนใช่ไหม อ่ะ ต่อมาพ่อชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร น้องชายคนเล็กชื่ออะไร น้องสาวคนเล็กชื่ออะไร โอเคนะ แค่นี้เอง ต่อมาเรามาวาดรูปเลยดีกว่า เราก็วาดรูปคุณพ่อก่อนเลย น้องๆก็วาดรูปแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับ เราก็เขียนว่าอันนี้คือ father อันนี้ก็คือ mother นี่ก็คือ mother ทีนี้ อันนี้คือเคนจิครับ ก็คือมีใช่ไหมเคนจิ ต่อมาคนที่สองก็คือใครครับ คือจูเนียร์ คนที่สามก็คือเจนนี่ใช่ไหม เรียบร้อย น้องๆอาจจะเขียนได้นะว่าอันนี้เป็นตัวฉันเป็น me อันนี้เป็น brother อันนี้เป็น sister โอเค เสร็จแล้วระบายสีให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ระบายสีให้เรียบร้อย ใบงานนี้นะครับเหมือนจะยากแต่ว่าก็ง่ายนะครับ ไม่ได้ยากอะไรมากเนาะโอเค เสร็จเรียบร้อย ใบงานที่ 9.3 My Family very easy right? โอเค ต่อมาเราจะมาทำใบงานที่ 9.4 กันเลย พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย โอเค กลับมาพบกับใบงานที่ 9.4 เลยนะฮะ 9.4 นะ เป็น word puzzle นะฮะ ก็คือปริศนาไขว้นะครับ เป็นคำศัพท์นะ น้องๆก็เอาคำศัพท์จากเนี่ยมาทำปริศนาไขว้เลย ง่ายๆนะฮะ มาดูอันแรกเลย อันแรกอ่านว่า mother mother แปลว่าแม่ครับ ต่อมา daughter daughter พี่สาว อ๋อไม่ใช่ daughter ลูกสาวฮะ ถ้าพี่สาวคือ sister พี่สาวน้องสาวนะ ต่อมา aunt aunt คือคุณน้าครับ son ลูกชาย father พ่อครับ brother พี่ชาย น้องชาย grandmother คุณย่าหรือคุณยาย ต่อมา uncle ลุงครับ grandfather ปู่หรือตา นั่นเอง โอเค คำศัพท์ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คำ โอเค เขาให้คำว่า family มาก่อนนะจ๊ะ มา พี่จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วกัน โอเค พร้อมละ ตื่นเต้นจัง มาหาคำแรกเลย mother แม่ครับ mother อยู่ไหนนะ Mother เจอละ M O T H E R โอเค เจอละ mother จริงๆ เราใช้แค่นี้ก็พอนะปึ๊บ mother ไม่เอาเอาสีแดงดีกว่า mother ต่อมาเจอคำว่า mother แล้วก็ขีดไว้เลยก็ได้นะ daughter หา daughter daughter อยู่ไหนจ้าเอเจอแล้วจ้ะเนี่ย daughter D A U G D A U G H T E R โอเค ถูกต้อง daughter ลูกสาวเจอแล้วครับ ขีดทิ้งเลย ต่อมาหาคำว่าอ๋อเจอแล้วครับ เจอ grandfather ก่อน grandfather แปลว่าอะไรครับ grandfather grandfather ปู่กับตา ต่อมาหาคำว่าอะไร เจอคำว่าอะไรอีกจ๊ะเอ๋พี่เจอละ grandmother grandmother คุณย่าครับ เนี่ย grandmother โอเค ต่อมาจ๊ะเอ๋ uncle คุณลุงเจอแล้ว ต่อมาหาคำว่าอะไรดีนะ เจอคำว่า son แล้วครับ son นี่ไง son S U N sun ไม่ได้แปลว่าพระอาทิตย์นะครับ อันนี้แปลว่าลูกชายครับ คนละ sun ครับ ถ้า sun S U N แปลว่าพระอาทิตย์นะจ๊ะ ต่อมาคำว่าจ๊ะเอ๋เจอคำว่า brother แล้ว brother brother พี่ชายน้องชาย เหลือหนึ่งสองสามเหลือสามคำ sister อยู่ไหน ใครเจอ sister บ้าง พี่ไม่เจอ sister เลย aunt aunt โอ้ย aunt เจอแล้ว aunt A U N T aunt คุณน้าครับน้าผู้หญิง ต่อมาคำว่าอะไร father father จ๊ะเอ๋ father father สุดท้ายแล้ว sister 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 อยู่ไหน ใครเห็นบ้าง นี่ไง S I S T E R ใช่ sister กลับหัวนะครับ sister โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ใบงานที่ 9 จุดเท่าไหร่ 9.4 นะฮะ อ่ะใบงานเรื่องเกี่ยวกับ family ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นใบงานที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ยังไงก็หวังว่าน้องๆจะแฮปปี้กับใบงานที่ 9.4 9.3 9.4 เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจพี่ด้วยนะ จะได้ทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ฝากนะฮะ ฝากก็คือมีเพจ Facebook แล้วยังไงก็ถ้าเกิดคำถามอะไรนะครับ ทิ้งข้อความไว้ที่ Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อว่า Kenji Delivery นะครับ เจอกันในช่อง Kenji Delivery ในวันใหม่นะฮะ วันนี้เจอกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ